สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมเรื่องราวข่าวสารตลาดทองกับสถานีทองคำในเช้าวันศุกร์ ที่ 26 กันยายนนี่ก็แทบจะเป็นศุกร์สุดท้ายของสัปดาห์แล้วนะครับ จะหมดเดือน 9 แล้ว เกริ่นก่อนเข้าเรื่องนิดเดียวว่าราคาตลาดที่ดูเหมือนจะนิ่งๆเนี่ยตอนนี้อยู่ 3,741 นะครับ อยู่ซะตรงกลางเลย เผื่อว่าใครรีบผมสรุปให้ ถ้าราคาวันนี้นะ ถ้าจะขึ้นได้ผมให้แนวต้านเหมือนเมื่อวานเลย ประมาณนะ 3,750 60 เนี่ย ตรงเนี้ยสุดแล้ว ถ้าผ่านได้กระชากขึ้นไปเลยครับ แต่ถ้าไม่ได้มันก็จะวิ่งอยู่แบบนี้ ตราบใดถ้าไม่หลุด 3,700 ไม่ลงหรอกพี่ พี่หาจังหวะซื้อให้ได้ก็พอ จริงๆพูดจบเลยนะ เอาแค่นี้แหละ ประเด็นคือแล้ว มันจะไม่มีจังหวะไหนพี่ซื้อบ้างเลยเหรอก๊อฟไปดูไหมผมทำให้ดู จริงๆพูดจบแล้วนะ แค่นี้แหละเสร็จแล้วครับ เมื่อคืนกองทุน SPDR ไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายไม่ได้ทำอะไรเลย คงทองที่ระดับ 996.85 ตัน นี่เป็นราคาปิด 3,750 ตอนนี้อันนี้จะ 8:30 แล้ว อีกไม่กี่นาทีเอง ตอนนี้อยู่ 3,741 หายไป 10 เหรียญนะครับ ขยับปรับลงนะ แล้วอย่างนี้มันจะขึ้นได้ไหม เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ คืนนี้มีประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญถือว่าสำคัญมาก ตัวเลขคืนนี้ที่พี่ๆเจอเนี่ย มันสำคัญกว่า CPI PPI อะไรพวกนี้อีกนะครับ นั่นคือ Core PCE Price Index เป็นดัชนีราคาด้านการบริโภคส่วนบุคคล มันสำคัญขนาดว่ามันล้วงลึกเข้าไปในกระเป๋าของคนน่ะว่ามีอำนาจในการจับจ่ายได้มากแค่ไหนเนี่ยมันบอกได้ระดับนั้นเลย และตัวเลขนี้จะเป็นตัวบ่งบอกถึงว่าเฟดจะมีการปรับลดปรับเพิ่มอัตราดอกเบี้ยไม่เพิ่มไม่น่าเพิ่ม น่าจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยหรือคงอัตราดอกเบี้ยนะครับในตอนนี้ตัวเลขเดิม 0.3% คาดการณ์ว่าจะประกาศมาที่ 0.2% อย่างนี้คาดการณ์ส่งผลบวกต่อทองนะครับ Core PCE Price Index นะครับ ตอนทุ่มครึ่งก็จะมีตัวเลขเพิ่มมาในส่วนของ Personal Income เป็นรายได้ส่วนบุคคลนะครับ ตัวเลขเดิม 0.4% คาดการณ์ว่าจะประกาศมาที่ 0.3% อย่างนี้คาดการณ์ส่งผลบวกต่อทองนะครับ และ Personal Spending เป็นตัวเลขรายจ่ายส่วนบุคคลนะครับ ตัวเลขเดิม 0.5% คาดการณ์ 0.5% อ้าว ไม่ใช่ลบนะ จริงๆมันคือคาดทรงตัวไม่บวกไม่ลบไม่บอกด้วย นะครับ ตัวนี้ เป็นรายจ่ายส่วนบุคคลนะครับ แล้วก็ ผมเขียนผิดนะมันไม่ได้ลบนะ มันต้องคาดทรงตัวนะครับ ตัวนี้นะครับ ขอโทษด้วยครับ ผมน่าจะ รีบเขียนผิดไปครับ 2 ทุ่ม คืนนี้ มีการแถลงจากคุณโทมัสบาร์กินนะครับ 2 ทุ่ม และตอน 3 ทุ่มนี่จะเป็นตัวเลขตัวสุดท้ายนะครับ เป็นของ research ของ มหาวิทยาลัยเนี่ย ตัวนี้ University of Michigan Consumer Sentiment เป็นความเชื่อมั่นผู้บริโภค ตัวเลขเดิม 55.4 ครับ คาดการณ์ 55.5 นี้คาดการณ์ส่งผลลบต่อทองนะครับ และ จบปิดท้าย ด้วยการแถลงจากคุณมิเชลโบแมน ท่านเนี่ยพูด จากสถิติที่ผมจดนะครับ ทองไม่เคยขึ้นเลยนะคนเนี้ย แต่ตอนนี้พูดเขาเริ่มเชียร์แล้วไงพี่เริ่มเชียร์ในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยอย่างนี้ก็อาจจะดีก็ได้นะ ข่าวใหม่ไม่ค่อยมีผมนั่งอ่านข่าวมาสักพักแล้วครับก็ผมเล่าข่าวให้ฟังแล้วกันเอาเรื่องที่เห็นเลยนะ ราคาขยับน้อยมาก ดาวโจนส์ S&P 500 NASDAQ พี่รู้ไหมขยับนี่ เอาติดลบเลยดีกว่าเอาติดลบเลยนะครับติดลบทุกตัวในตลาดหุ้น ฝั่งยุโรปติดลบหมดครับไม่มีอะไรบวกเลยนะครับ น้ำมันเนี่ยในตลาด World Texas ในตลาด Brent เนี่ยขยับเท่าไหร่รู้ไหมครับพี่1เซน ขยับเหมือนไม่ขยับในตลาด World Texas นะครับ คิดเป็น 0.02% นะครับปิดที่ 64.98 เหรียญต่อบาร์เรลคือมันแทบไม่ขยับเลยในตลาดเบนซ์นี่ก็เพิ่มขึ้นมาแค่11 เซนเท่านั้นนะครับคิดเป็น 0.16% มันน้อยมากปิดที่ 69.42 เหรียญต่อบาร์เรลข่าวใหม่ไม่ค่อยมีครับผมนั่งอ่านมาตั้งนาน จะมีข่าวที่ น่าจะส่งผลบวกต่อทองมากกว่าพี่ลองฟังดูไหมครับ ผมไม่เข้าข้างใครนะอันนี้คุยก่อนนะเพราะว่ามันจะมีคนที่แบบสหรัฐดีจะตายเป็นเพื่อนแท้ โอ้โหเพื่อนแท้เหรอเดี๋ยวเล่าให้ฟังแล้วกัน โดนัลด์ทรัมป์นะครับผู้นำสหรัฐเนี่ยเขาประกาศเก็บภาษีนำเข้าชุดใหม่กับเฟอร์นิเจอร์นะครับ รถบรรทุกด้วยนะครับพวกรถบรรทุกขนาดใหญ่นะครับและ ผลิตภัณฑ์ทางด้านเภสัชกรรมนะครับเริ่มวันที่เท่าไหร่รู้ไหมครับ1ตุลาครับเดี๋ยวจะจัดแล้วครับพวกตู้ครัวพวกบรรดาตู้ทั้งหลายแล้วก็ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับ ไอ้ที่เกี่ยวข้องจะถูกเก็บภาษีนำเข้าเพิ่ม 50% ครับ ในขณะที่เฟอร์นิเจอร์พวกหุ้มเบาะทั้งหลายนะครับจะเก็บภาษีในอัตรา 30% เก็บเพิ่มนะครับ คุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขาโพสต์บน Truth Social นะครับของเขาเนี่ยว่าในช่วงเช้าวันนี้เนี่ย วันนี้นะเอาวันนี้เลยนะ พร้อมระบุว่ารถบรรทุกขนาดใหญ่จะถูกเรียกเก็บภาษีเพิ่มขึ้น 25% บันเทิงเลยนะครับ นอกจากนี้คุณโดนัลด์ทรัมป์ยังประกาศอีกว่าผลิตภัณฑ์ด้านเภสัชกรรมที่เป็นแบรนด์พวกจดสิทธิบัตรทั้งหมด ทั้งหลายเนี่ย จะถูกเก็บภาษี 100% ครับ ยกเว้นมียกเว้นให้ด้วย ยกเว้นบริษัทที่ตั้งโรงงานผลิตยาขึ้นในสหรัฐนะครับพูดง่ายๆว่าเขาต้องการไปให้คนเนี่ยไปตั้งโรงงานที่สหรัฐ จะได้มีการจ้างงานมันมีเรื่องกฎหมายผมว่าเรื่องพวกนี้พี่ๆน่าจะพอทราบกันพอสมควรอยู่แล้วนะครับ คุณโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐนะครับได้ลงนามคำสั่งฝ่ายบริหารเมื่อวานนี้วันพฤหัสนะครับเพื่ออนุมัติแผนการเข้าซื้อกิจการ TikTok นะครับในสหรัฐตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจอันนี้ผมนอกเรื่องนิดนึงครับตอนแรกผมไม่เข้าใจจริงๆครับทำไมต้องอยากได้วะ TikTok อะไรเงี้ยแต่วันนี้ผมรู้แล้ว คือผมไม่ค่อยซื้อของออนไลน์เพราะส่วนใหญ่หน้าที่ซื้อน่าจะเป็นเมียมากกว่าเขาก็บอกว่าเดี๋ยวนี้เราเลือกผู้จัดส่งไม่ได้ คือทางแพลตฟอร์มพวกนี้เขาจะเลือกผู้จัดส่งเองนั่นหมายความว่าอ๋อ เขามองไกลมากเลยนะ ไม่แปลกใจว่าทำไมสหรัฐคือต้องการจะซื้อ TikTok ให้ได้ยังไงก็จะซื้อให้ได้นะครับนี่เป็นแบบ โครงการแบบระดับชาติเลยนะพี่นะครับ สรุปคือสหรัฐเขาจะเข้าซื้อโดยเป็นการเข้าซื้อผ่านบริษัทร่วมทุนของสหรัฐครับพี่ลองคิดดูถ้าพี่ซื้อของผ่านแพลตฟอร์มหนึ่งแล้วเขาเป็นคนกำหนดว่า เดี๋ยวจะให้บริษัท ที่หนึ่งเป็นคนส่งแต่เจ้าเดียวหรือบริษัทที่สองเป็นผู้ส่ง ไอ้คู่แข่งทั้งหลายแหล่ ตายเรียบนะถ้างั้นนะตายเลยนะ คำสั่งดังกล่าวก็ยังไม่ได้เปิดเผยนะครับรายละเอียดเกี่ยวกับว่าระบุว่าจะซื้อกิจการจาก ByteDance นะครับบริษัท ByteDance บริษัทแม่ของ TikTok นะครับแต่ว่าทราบเนี่ยคือจะเสร็จสิ้นภายใน120วันนะครับ จะมี รองประธานาธิบดีของทางสหรัฐนะครับคุณเจดีแวนนะครับกล่าวกับผู้สื่อข่าวที่ทำเนียบขาวร่วมกับคุณโดนัลด์ทรัมป์ด้วยนะครับว่าการเข้าซื้อครั้งนี้จะมีมูลค่าประมาณ 1.4 หมื่นล้านเหรียญนี่คือข่าวที่ผมเห็นเช้านี้ นอกนั้นข่าวเก่าหมดเลย ผมเข้าเรื่องเลยแล้วกันพี่นะครับ เมื่อวานผมติดธุระ ราคาวิ่งได้ บ้าเลือดดูเดือดมากอ๋อผมพูดเรื่องทองให้นิดนึง ถ้าพี่ดูข่าวเช้านี้ไม่ว่าจะเป็น CNN CNBC Bloomberg อะไรพวกนี้นะครับเขาจะบอกว่าราคาทองอ่ะขยับขึ้นที่น้อยมากอ่ะพี่ดูเองเนี่ยน้อยเวลานี้พี่ดูเลยจาก 3,730 เนี่ยมาปิด 3,750 กว่า ตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึง 5 โมงเย็น พี่รู้ไหมครับว่าช่วงหลัง 6 โมงอ่ะจาก 57 เนี่ยคือผมไม่ได้ดูเลยเหมือนกันเนี่ยผมมาเห็นอีกทีหนึ่งผมกลับมาถึงบ้านเมื่อคืนเนี่ยเกือบเที่ยงคืน มันหล่นลงมา20 กว่า พระเจ้าช่วยไม่ได้ออกของ หน้าตึงเลยยังไงวะเนี่ย นี่เช้านี้ขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ซื้อเพิ่มนะกัดฟันซื้อเพิ่มมันจะซื้อเยอะไม่ไหวกลัวหลุดเหมือนกันพี่ นะครับไม่ได้ออกเลยครับ สารภาพเลยเห็นน้ำลายไหลเลย คือมันทั้งสูงคิดว่าแบบ 70 80ต้องมีแล้ววะเอาอย่างน้อยแบบ ไม่ได้ไม่ได้นี่ โอ้ยไม่พูดราคาไม่ได้ แต่ว่าอยู่ได้แล้วกันพี่อยู่ได้แล้วกัน มาต่อนะครับ พี่ๆในกลุ่มในห้องเขารู้อยู่แล้ว ผมค่อนข้างมือหนักพี่นะครับแต่ไม่ได้เทรดแบบ50หลอด100หลอดนี้ไม่ใช่นะอันนี้ก็คือไม่รู้คือวาสนาไม่ถึงขนาดนั้นเหมือนกันนะครับพี่ มาต่อนะครับ เมื่อวานสมาคมค้าทองเปิดขายออก 56,800 ใช้ราคาปิด 57,100 โอ้โห รับซื้อคืน 57,000 ถ้วน มันดูทรงอะไรรู้ไหมพี่มันดูทรงไม่ลงอะ จริงๆนะ มันลงมาก็น้อยอะพี่ก็ดูเนี่ย 56,800 นี่หล่นลงมาเท่าไหร่ ดีดกลับขึ้นมาซะ ผมว่าตราบใดราคาทองคำแท่งอะเขายืนเหนือ 57,000 ผมว่ามันจะขึ้นไปเรื่อยๆมากกว่านะ แต่มันมีจุดซื้อถ้าเกิดมันจะโบ๊ะบะ <coughs> ถล่มลงมาจริงๆแล้วให้ซื้อเนี่ยมันจะมีจุดอยู่พี่เดี๋ยวผมทำให้ดูนะเอาผมเข้าเรื่องเลยดีกว่า ผมจะพูดเรื่องทองคำแท่งจะมีการประเมินสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยส่วนมากจะเป็นตอนเย็นยกเว้นติดธุระมีธุระเหมือนกันนะ ก็จะมาเล่าให้ฟังเลยว่าอ๋อราคามันเบรกมันมีวิธีคิดแบบนี้มุมมองแบบนี้นะครับพี่ ราคาอันนี้เป็นวันจันทร์นะภาพนี้นะครับราคาเขาอยู่ 55,900 กว่า ตอนนี้เราคุยกัน 57,000 นะพี่นี่วันศุกร์นะ เขาก็เบรกขึ้นมาโซนนี้แหละเบรกแนวต้านขึ้นมาละ 56,450 ถ้าเป็นมุมมองผมส่วนตัวนะครับ ผมว่าลงก็ไม่เยอะหรอกพี่ ถ้ามันจะลงจริงๆมันจะมีราคาซื้ออยู่แค่ 56,450 และ 55,630 สองราคาเนี่ย ถ้าไม่หลุด ข้างล่าง ไม่ต้องคุยแล้วพี่ยากมาก ยากเลยนะครับ สองราคานี้จำไว้ให้ดีนะครับ 56,450 และ 55,630 ผมว่าหรูๆแล้วสองราคาเนี่ย ถ้าถึงนะ ตีเลขกลมๆพี่คิดไวๆนะ 57,000 อ่ะ เนี่ย ลบลงมานี่ก็เท่าไหร่ 500-600 บาทแล้ว นี่ถอยลงมานี่ก็น่าซื้อแล้วถ้าหล่นลงมานี่ก็โอ้โหหล่นลงมาบาทเป็นพันบาท พี่ต้องเลือกนะครับ สำหรับคนชอบซื้อนะครับ ส่วนใครที่ต้องการแบบมันจะไม่มาอีกเหรอคะ 51,000 โอ้ อย่าคิดอย่างนั้นเลยพี่นะครับ ถ้ามีของจากราคาโซนต่ำๆ เป้าในการขึ้นสำหรับทองคำแท่ง965นะครับ 57,350 และ 58,040 บาท แต่ถ้าใครมีคำถามประเภทว่า พี่ก็ไม่ได้สายนักลงทุนนะคุณก๊อฟพี่ไม่ได้สายแบบนักเทรดซะด้วยซื้อขายนี่ก็เรียกเทรดแล้วพี่เอ้ย แต่พี่หวังจะไปขายปลายปีไปเลยนะก๊อฟ งั้นก็นี่เลย 59,000 กว่านะผมว่าพี่เจอ ครับ สำหรับทองเป็นกิโลโฟนายอ๋อเมื่อวานผมเห็นอยู่ มีคนถามว่าราคาทองเป็นกิโลซื้อยังไงคะโอ้โห น้องเล่าแล้วกันนะพี่ ราคาทองเป็นกิโลโฟนาย94ตัวเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือซื้อขายขั้นต่ำ1กิโลทองโลนึงก็ประมาณนะ ประมาณแบบ ครึ่งฝ่ามือก็เนี่ยประมาณเนี้ยพี่เนี่ยประมาณเนี้ย ทองโลนึงทอง1กิโล 65.6 บาท ราคาทองต่อบาทนะครับผมก็แปลงย่อยมา เอาเป็นราคาแนวรับแล้วกันเนาะ 58,482 บาทผมว่าราคาเนี้ย ถ้าหล่นลงมาจริงน่าเก็บ และ 57,632 บาทนะครับเผื่อพี่ที่ถามเมื่อวานแล้วมาฟังอยู่เนี่ยผมตอบพี่เลยนะ ซื้อขายขั้นต่ำ1กิโล ไม่ใช่บาท2บาทนะครับ ทีละกิโล1กิโลเท่ากับ 65.6 บาทครับนะ ก็ประมาณนี้ นี่เป็นราคาที่น่าซื้อนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยทองละ2โลอะไรใช้เงินไม่เยอะหรอก เดี๋ยวนี้โลนึงนี่ <laughs> พี่ดูดิราคาแพงกว่าเดิมเป็นเท่าตัวนะครับ แพงมาก ถ้าเกิดซื้อแล้วอะก๊อฟเกิดพี่ซื้อ2ราคาเนี้ยหรือพี่มีต่ำกว่าเนี่ยอย่างที่เองพูดเนี่ยต่ำๆเนี่ย พี่มีโอกาสจะออกทางไหนได้บ้างออกได้ประมาณเนี่ยครับ 59,400 กว่าบาท ถึง 60,129 บาทครับ ปลายปีไปเลยไหมทำไว้ให้แล้ว 61,673 บาทครับ สำหรับ พี่ๆที่ได้ปรึกษา ทางแอดมินผมนะครับ พี่ติดอยู่ราคานู้นนี้เป็นยังไงพี่ติด sell อะไรพวกนี้ทองคำแท่งนะผมยังไม่ได้คุยกับใครเลยแต่ทีมงานมาเล่าให้ฟังอยู่บ้าง ไปเลย ทองคำแท่งเนี่ยอย่าหาเล่น sell เลย ผมอยากเห็นหน้าคนที่แบบชวนพี่ๆลงทุนเล่น sell จริงๆนะพี่ดูมันขึ้นขนาดนี้เล่น sell อีกเหรอ มันไม่ใช่เล่นไม่ได้แต่มันต้องให้เทพเล่น พวกคนนี้เขามีความชำนาญถ้าเราไม่ได้ชำนาญในการเดี๋ยวซื้อเดี๋ยวขายเหมือนคนอื่นนะพี่อย่าทำเลย พี่อย่าทำเลยครับ พี่ดูในพอร์ตพี่ก็ได้ ถ้ามันถูกทางนะมันจะไม่ลบขนาดนี้ อันนี้พูดไม่ได้ใครมีผลกระทบหรือ ร้านไหนมีผลกระทบเอาก๊อฟ อ้อยเข้าปากช้างนี่อยู่ๆมาเตะชามข้าวไม่ได้นะผมไม่รู้ผมจะไปรู้พี่เหรอผมก็เตือนด้วยความปรารถนาดี ทองมันขึ้นอ่ะพี่เล่นเนี่ย sell อ่ะชาวบ้านเขาก็รวยแต่ตัวเองก็ไม่รวยอะดีเดี๋ยวถ้างั้นนะ คำหวังดีมันมักจะบาดหูแบบนี้แหละพี่นะครับ ผมอาจจะเป็นคนพูดจาชัดเจนนะครับแต่ผมไม่หยาบคาย นะครับ หยาบคายได้ไงพ่อแม่ส่งเสียร่ำเรียนให้เรียนสูงขนาดนี้นะครับ ไม่ดี ไม่ดีไม่งามนะครับมาว่าต่อ อันนี้เป็น Dollar Index สิ่งที่พี่เห็นในตอนนี้คือเบรกเพราะ แนวต้าน 97.43 เบรกไม่ได้นะเบรกนี้ลบทองเลยนะพี่ถ้าปรับตัวลงอย่างนี้เรียกดอลลาร์อ่อนค่า 96.81 เดี๋ยวนอนดึกแล้วเสียงไม่ค่อยมีครับ ทนฟังหน่อยนะครับขอโทษด้วยนะครับพี่ แนวรับ 96.81 ถ้าถอยลงมาบวกทองแต่ขึ้นมาแบบนี้ผมเรียนก่อนนะครับพี่ไม่ดีหรอกไม่ดีต่อ spot เลย เบรก 97.43 สามารถวิ่งได้ถึง 98.79 ถ้าขึ้นไปเรื่อยๆๆ ไม่ดีครับส่งผลลบได้นะครับ แต่การที่ดอลลาร์แข็งค่าเนี่ย มันจะมีข้อดีต่อค่าเงินบาทแบบนี้โอ้บาทก็วิ่งทิ่มเลย ปุ๊บ บาทอ่อนเด้อ นี่เท่าไหร่ 32.22 พี่จะเห็นเลย spot gold จะปรับลงอะไรไม่รู้อะเมื่อวานผมคุยงานอยู่คุณก๊อฟคะ ทำไม spot ทองมันลงทำไมทองอะไรนะถามผมเมื่อวานนะพี่เขา ทำไมราคาแท่งไม่ลงผมก็เช็คบาทเลยโอ้มันจะไปลงได้ไงล่ะพี่บาทขนาดนี้ไม่มีทางหรอก spot gold ปรับตัวลงบาทอ่อนราคาทองนอกจากไม่ลงมันยังขึ้นด้วยถ้า spot gold ปรับตัวขึ้นพี่นึกภาพตามเองแล้วกันราคามันจะออกไปขนาดไหน ถ้าพูดภาษาบ้านๆง่ายๆคือถ้าราคาวิ่งอยู่ 57,000 ถึง 50,000 เท่าไหร่นะ 56,800 หล่นลงมาสัก 100-200 บาทเนี่ยไม่ส่งผล ต่อแนวโน้มในการขึ้นต่อของราคาทองคำนะครับ ผมว่าผมพูดชัดเจนเลยนะ ค่าเงินบาทเนี่ยโอ้โหก็ขอให้บุญภาวาสนาส่งเบรกเส้นนี้ขึ้นมามันจะได้วิ่งไปนู่นนี่33รวยเละเทะนะครับโอ้ยรวยเหลือไม่ใช่รวยเละเทะ นะพูดไม่เป็นมงคลเลย รวยเลยเอาถ้าเบรกจริงอะนะ ไม่ได้ขายโลภนะ ผมไม่เน้นขายความโลภนะครับผมเอาแฟกต์มาคุยกันนะก็ถ้าบาทมันอ่อนจริงๆอ่ะตามความจริงมันก็เอื้อต่อราคาทองคำแท่งไงครับพี่นะครับไปเลย ไปไม่ได้นี่อันนี้ไม่ดีแล้วนะครับ วันนี้พูดง่ายๆวันศุกร์นะ เราจะรู้ได้ไงอ่ะก็ว่าแนวโน้มตอนนี้มันยังขึ้นอยู่หรือมันจะลงแล้วมันจะเข้ากรอบมันจะมีโอกาสปรับตัวลงไหมวันนี้ ผมสอนให้แบบง่ายนะพี่เห็นตรงนี้ไหมครับ ความสูงเนาะเราก็ตีเส้นเทรนไลน์ลากปึ๊บแบบง่ายอ่ะลากเลย เบรกเฉยเอาเบรกขึ้น ต่อไปบริเวณ 3,790 91 เนี่ยแถวเนี้ย นี่คือ high นี่ตรงนี้คือ high ผ่านไม่ได้เริ่มถอยลงเด้งลงนี่ชุดนี้นะครับ เริ่มหลุดกรอบเข้ามา เราก็วัดฟิโบนัชชี แบบ retracement แบบอยากรู้ว่าฉันจะซื้อราคาไหนได้บ้าง มันก็จะมีเป้าอยู่ที่ 3,728 คิดแบบไวๆนะ 3,728 และ 3,709 สองราคาเนี้ยถ้าพี่ชอบนะพี่ action ได้ครับ แต่ถ้าเกิดหลุดอันเนี้ยไม่ดีจริงๆอ่ะการที่หลุดเข้ามาในกรอบเนี้ยจริงๆไม่ดีนะพี่ตอนนี้ราคาอยู่ 3,741 พี่ดูนะครับปรับตัวลงตรงเนี้ยเป็น A หรือเปล่า เป็น B ไหมตรงนี้เป็น C หรือเปล่า แล้วเนี่ยมันจบเพื่อเด้งขึ้นไหมอันเนี้ยมีวิธีคิด ผมพูดช้าๆเอาไงให้มันเห็นภาพแบบนี้ อย่างงี้ พี่เห็นจุดต่ำนี้ไหมครับพี่ลากเส้นนะตามก๊อปเลยแบบเนี้ย พี่จะเห็นว่าจุดต่ำมันยกขึ้นก้นมันยกถูกไหม ถ้าตรงนี้เป็น x ผมพูดช้าๆพี่ฟังตามก๊อปดีๆนะครับถ้าตรงนี้เป็น x เราจะอนุมานว่า เนี่ยชุดเนี้ย ขึ้นมาเนี่ย1หรือ A ไม่รู้ ถอยลงมาชุดเนี้ยก้นมันไม่หลุด โลอ่ะมันจะอยู่งี้ใช่ไหมก้นมันอยู่นี้มันจะสูงกว่า ตรงนี้มีโอกาสเป็น2หรือ B ได้ครับ ฉะนั้นขึ้นชันๆเนี่ยชุดเนี้ยเนี่ยแบบเนี้ย ขึ้นแล้วก็พักแล้วก็ขึ้นแล้วก็พักแล้วก็ขึ้นเนี่ยเป็นเวฟ3หรือขา C หรือเปล่า ชุดเนี้ยตะไว้ก่อนยังไม่รู้ รู้แต่ว่าการถอยลงมาชุดนี้พี่เห็นไหมครับว่ามันไม่ชนเลย 3,709 มันไม่ถึง ถ้าเขาตราบใดยังไม่หลุดต่ำกว่า 3,709 ผมตีเลขกลมๆ 3,700 ถ้วน ถ้าไม่หลุดผมว่าทรงขึ้นไม่เสีย ไม่เสียครับ มันอาจจะกลายเป็น 1 2 3 เป็น 4 หรือเปล่านี่ตีออกมาแบบนี้เนี่ย ถ้าไม่หลุดนี่เป็น 4 แสดงว่าขึ้นมาเนี่ย 1 หรือ A 2 หรือ B ขึ้นมาเพื่อจะเป็นเวฟ 5 ได้นะ เอาเป็นไปได้ไง ชุดนี้ แล้วถ้าเกิดเป็นเวฟ 5 อย่างที่เองพูดจริงมันจะไปถึงไหนก็ New High ไปโลดนะครับ ไปเลยนะครับ ฉะนั้นเราจะมีการประเมินอย่างง่ายว่ามันมีโอกาสจะไปแบบ Impulse อย่างที่น้องพูด Impulse คือ 5 ขึ้น แบบเป็นเทรนนะ เป็นเทรนนะ เขาจะมีเงื่อนไขว่าจะต้องสูงกว่า 3,752 และ 3,769 กรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยผมตีไว้พี่เลย ถ้าวิ่งขึ้นมาโซนบนนี้ได้ โอกาสที่มันจะกระชากแล้วมันจะไปเลย มันจะสูงมากครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เริ่มปิดหน้าจอ สะท้อนสะท้าน เอามาต่อว่า แล้วถ้าเกิดมันไปได้อย่างที่เองพูดมันก็ดีแต่ก๊อฟแล้วถ้าเกิดมันไปไม่ได้ล่ะน้อง อ๋อ ไปไม่ได้ใช่ไหมครับ เป็นอย่างนี้ครับพี่ ถ้าตรงนี้เป็นจุดจบใช่ไหม ตรงนี้เป็น A เป็น B เป็น C 1 หรือ A 2 หรือ B 3 หรือ C ใช่ไหมครับ ถ้าตรงนี้เป็น 3 หรือ C จริง และตรงนี้มันจะไม่ใช่ impulse ตรงนี้จะเป็น A เล็ก B เล็ก C เล็ก ตรงนี้จะเป็น A เด้งขึ้นมาโชะโชะชุดเนี้ย แถวเนี้ยถ้าไม่เบรกกรอบนะ โอกาสตรงนี้จะเป็น B แล้วทิ้งตั้มลงมาเลย ได้นะ ฉะนั้นถ้าตราบใดยังไม่หลุดวงกลม ผมอวยขึ้นไว้ก่อนเลย ผมไม่คิดร้ายขนาดนั้นว่าน่าจะลงไปนู่นไปนี่ทำไมรู้ไหมครับทำไมผมถึงคิดอย่างนั้นรู้ไหม ถ้าเราประเมินเรื่องทางเทคนิค เราตัดเรื่องเขาจากหัวไปเลยนะ เดี๋ยวมันจะตีกัน แต่มันไม่ใช่ว่าแบ่งแยกขนาดนั้นนะครับ พี่ดูก่อนนะครับ นี่เป็นจุดต่ำจุดต่ำมันยกเห็นไหมครับ จุดต่ำมันยกเห็นไหมเทรนขึ้นยังไม่เสีย แต่ถ้าดูแบบนี้แล้ว ช่วยทำแบบง่ายๆ แถวนี้พี่ดูได้ไหมเนี่ยก็ พี่อยากเห็น ผมทำให้ดูแบบนี้ อันนี้1 ชั่วโมงใช่ไหมครับ ดูนะ อันนี้เป็นราย30 นาที ทำการวัดฟิโบนัชชีแบบ retracement ชุดใหญ่ 1 ชุด และวัดเป็น retracement แบบ วัดหาเป้าขึ้นอีก 1 ชุด เพราะเมื่อวานอ่ะผมวัดเป็น projection วัดหาเป้าลงมาแล้วจำได้ไหมครับ ตรงนี้เป็น A เป็น B เป็น C ตรงนี้ถ้าจำไม่ผิดประมาณนัก 150 หรือ 161.8% เนี่ยประมาณนี้ผมจำไม่ได้ ไม่ได้ดู ภาพก่อนหน้าไม่รู้ไง แต่มันน่าจะประมาณนะผมจำได้ วันนี้ก็จะพูดง่ายกว่านั้นว่าในเมื่อมันเจอไปแล้วถูกไหมพี่เนี่ย 3,717 มันเจอแล้วเนี่ยก๊อฟ แล้วมันก็วิ่งขึ้นเลย ผมก็เห็นเหมือนพี่แหละครับบอกเลยเมื่อวาน ผมว่ามันก็ขึ้นแล้ว ลงมายังไงไม่รู้ แต่ผมมาเห็นอีกทีหนึ่งตอนกลางคืนแล้ว 5 ทุ่มเที่ยงคืนประมาณเนี่ยพี่ผมเห็นแถวนี้เลย เอ้ากลับมาอีกแล้วนี่หว่า เอาเช้านี้มาตรงนี้อีกแล้วนี่ 3,740 เป็นอย่างนี้การวัด Fibonacci แบบ retracement พูดเน้นใช้งานนะพี่เห็นความสูงตรงนี้ไหมครับ บริเวณ 3,709 เนี่ย ต้องไม่หลุดพี่อย่าหลุดพี่ ถ้าจะขึ้นต้องไม่หลุดครับเนี่ยแบบนี้เห็นไหมขึ้นแล้วก็พักแล้วก็ขึ้นแล้วก็พักแล้วก็ขึ้นต่อ ไปไม่ได้ ถอยเลย เนี่ย A B C วิ่งขึ้นชุดนี้ลากเส้นลงมาฟึบแบบง่ายสิ่งที่พี่ๆจะเห็นเหมือนกันคือ แท่งเทียนยังไม่สามารถฝ่าเส้นนี้ขึ้นไปได้ บ่งบอกถึงอะไรรู้ไหมครับก็มันไปไม่ได้ ก็แสดงโอกาสปรับตัวลงมันจะมี แต่การปรับตัวลงเคลื่อนที่อยู่ในกรอบจุดต่ำมันก็ยกพี่เห็นไหมครับ แนวรับผมให้เลยถ้าเผื่อว่าใครชอบซื้อนะ ที่พูดไม่ได้เกี่ยวว่าผมมีซื้อนะบอกก่อน 3,734 ผมว่าถ้าชอบ action ได้ 3,726 ถ้าหล่นลงมาโอ้โหนี่หล่นลงมาซื้อตรงนี้คือใจนี่ได้พี่โคตรใจใหญ่เลย ผมเทรดเหมือนกันผมรู้ว่ามาซื้อแถวเนี้ย มันโอ้โหมันอึดอัดนะมันแบบ ยังไงวะเนี่ยมันจะหลุดไหมวะเนี่ยมันคิดได้ไงพี่ แต่จุดต่ำมันยก เมื่อเช้าผมคุยกับพี่ๆไปตั้งแต่ยังไม่8 โมงหรือ7 โมงกว่าเอง อ๋อออกตัวเลยนะครับอันนี้เป็นเทปบันทึกครับผมมองขึ้นพี่จั่วหัวพิมพ์หากันตอนแรก กราฟเป็นแบบนี้แบบนี้มองขึ้นครับ โดยมีแนวต้าน 3,754 และ 3,752 เหมือนเมื่อวานนะพี่ 50 60 เนี่ย มันก็ขึ้นมา 50 60 จริงๆนะเนี่ยเมื่อวานอันนี้ไม่มีเจตนาขิงนะ มันไปไม่ได้มันไปได้แถวนี้มันมานี่แล้ว 3,782 ไปแล้ว 3,782 ถ้าเบรกได้ไปไกลเลยนะ จริงนะไปโอ้โหนิวไฮอ่ะเอาดิ ถ้าชุดนี้ ไม่มีจุดต่ำ เป็นมุมมองความเห็นส่วนตัวผม ผมชอบซื้อพี่ เมื่อวานเนี่ย กะจะบอกพี่ๆหลายคนว่าผมติดงานเนี่ยเมื่อวาน หล่นลงมาเนี่ย โอ้มันยังไงวะเนี่ยไม่เห็นนะเห็นแถวนี้นะครับ แต่น่าซื้อ น่าซื้อซื้อไม่ซื้อแล้วแต่นะ ออกตัวก่อนนะไม่ใช่แบบ โอ้ก๊อฟพี่ซื้อตามเองเลยนี่อยู่ๆมันลงมาแล้วเนี่ยโอ้ตอนถ้ามันหลุดเส้นนี้ลงมามันเอาพี่จริงครับ แต่แบบ ลงทุนอะไรไม่เสี่ยงนะพี่จ๋าไม่มีนะ ไม่มีนะบอกก่อนนะได้กันหลายหมื่นหลายแสนก็ไม่ได้ไปขอกับพี่ด้วยนะฉะนั้น ก็รับผิดชอบกับเงินของตัวเองผมชอบผมถึงมาพูดให้พี่ฟัง ผมถ้าผมพูดผิดนะพี่ว่าได้นะ พี่ด่าได้นะแต่พอประมาณนะ ด่ามากน้อยใจเดี๋ยวทำงานต่อไม่ได้ไม่รู้นะบอกก่อน จบมีเท่านี้แหละนะมีอะไรจะเล่าให้ฟังอีก มีไหมก๊อฟไม่น่ามีแล้ว เอาผมบอกทริคให้นิดหนึ่ง วันนี้วันศุกร์ใช่ไหมเอาพูดนิดเดียวก็ได้ นะครับ พูดเร็ววันนี้ว่าแล้ว เทรดยังไงให้มันได้อะก๊อฟพี่ก็เทรดเนี่ยทุกวันเนี่ยเทรดมันดูไม่ค่อยมีอนาคตเลยซื้อปุ๊บมันลงพอมันลงยอมคัดขาดทุน sell ตามแล้วกันมันขึ้นเลย มันต้องดูว่าแผนที่พี่เข้าเนี่ยพี่ซื้อตามอารมณ์หรือเปล่าหรือพี่มีแผนพี่มีแผนในการซื้อขายตั้งแต่แรก ถ้าพี่มีแผนซื้อขายตั้งแต่แรกแล้วพี่ซื้อแล้วมันผิดจากสิ่งที่พี่คิดแล้วพี่มอบตัวนั่นเรียกว่าวินัย วินัยจะทำให้พี่มีพอร์ตโตขึ้นในอนาคตวินัยจะทำให้พี่พอร์ตไม่แตก เพราะวินัยมันบอกพี่ทุกอย่างเลยว่าฉันมีเงินเท่านี้ฉันสามารถเทรดได้เท่านี้ เกมที่เรากำลังเทรดกันอยู่มันคือ Money Game มันไม่ได้หมายความว่าพี่ๆมีเงินเยอะแล้วพี่ชนะตลาดนี้ ถ้ามีเงินเยอะชนะตลาดนี้มันจะมีคนเสียทีละ30ล้าน15ล้าน6-7ล้านได้ยังไง มีเงินเยอะขนาดนี้อยู่ในมือผมมีเป็นหลายสิบล้านแล้วมั้ง ถูกไหม จบนี้แค่นี้แหละ ฉะนั้นอย่ามั่นใจอะไรจัด อย่ามั่นใจอะไรเกินไปพี่ ทำได้เท่าที่ทำ ผมพูด อีกแนวนึงให้ฟังนะ พี่ครับเพื่อน น้องๆโอ้น้องๆนี่ยังไม่เข้าถึงหรอก พี่ๆเพื่อนๆในวัยใกล้เคียงกับผมเนี่ย พี่เราเกิดมาเราไม่ได้เอาอะไรติดตัวมาเลย เราจะสะสมอะไรนักหนา ทำได้เท่าที่ทำมันก็ไม่เครียดแล้วบางคนทำงานเครียดสะสมนะผมรู้ตัวผมเป็นคนเครียดสะสมเพราะงานมันค่อนข้างแบบมันกดดันสูงมาก ผมไม่ได้ทำงานแบกหามเลยนะแต่งานที่ผมทำมันใช้สมองมากพี่มันแบบนั่งๆนี่คือแบบมันสามารถหลับได้เลยนะไม่รู้ตับไม่ดีหรือเปล่านะ แต่มันเหนื่อยมากพี่ มันเหนื่อยมากฉะนั้น ในเมื่อเราเกิดมาเพื่อเราสะสางไม่ใช่เหรอเราไม่ได้เกิดมาสะสมนะ เอาลองคิดดูลองคิดภาพตามกันนะเด็กๆเกิดมาผมมีลูกเล็กไงผมเห็นไง เกิดมามันก็กำอยู่ไง ผมเห็น คนสูงอายุเนี่ย ที่บ้านเนี่ยอาม่าอากงอะไรก็เสียก็เห็นอยู่ตอนท่านไปเนี่ยท่านก็แบมืออยู่เงี้ย ตอนมาไม่ได้หยิบอะไรมาสักอย่างเลย ตอนไปก็เอาอะไรไปไม่ได้สักอย่าง จะสะสมอะไรนักหนา ทำได้เท่าที่ทำก็พอ ไม่ได้หมายความว่าไม่ให้รวยนะไม่เกี่ยวนะทำได้เท่าที่ทำอ่ะเดินสายกลางอ่ะ ทำได้เท่าที่ทำมันก็ไม่เครียดเวลาได้มันก็จะไม่ดีใจมากนักเวลาที่มันเจ็บมันขาดทุนเนี่ย บางทีผมก็โดนนะบางทีโดนทีนึง2 ล้าน3 ล้านไม่ได้พูดแบบมานั่งอวดมานั่งอะไรนะมันก็ไม่ได้ฉลาดหรอกถ้าจะโดนเจ็บขนาดนี้แต่มันก็ต้องทนเหมือนกันพี่ มันผ่านมาเหมือนกันผมว่าพี่ๆผ่านมามากกว่าผมด้วย เราเกิดมาเพื่อสะสางครับมันจะเกิดมาเพื่อสะสมทำได้เท่าที่ทำเดี๋ยวมันจะมีจังหวะเวลาที่เราสามารถแก้สถานการณ์ไปได้เองไม่งั้นเราอยู่ในตลาดนี้ไม่ได้อยู่แล้ว ประเภทแบบ โอ้ไม่เอาเว้ยแต่เช้าไม่อยากพูดกระทบใครไม่ดีก็ประมาณนี้แหละพี่นะครับ อย่าเร่งรวยอ่ะแนะนำได้เท่านี้ขอบคุณพี่ๆห้อง VP ทุกๆท่านนะครับและขอขอบคุณพี่สมาชิกทุกท่านด้วยอันไหนดีมีประโยชน์พี่เก็บกลับไปนะครับโชคดีนะครับ